สวัสดีครับ สวัสดีเอฟท่าน สวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับ วันนี้มีรถกระบะตีเทิร์นเข้าใหม่ครับ เป็นโตโยต้าไมตี้เอ็กซ์นะโป่งหน้าโป่งหลังปี 39นะสภาพอาจจะไม่ค่อยสวย แต่บอกเลยว่าเครื่องแจ่มเกินราคา แอร์เย็นเพลงเพราะนะผมบอกเลยว่าราคามอเตอร์ไซค์นะท่านจะติดต่อมาได้นะ ราคานี้ก่อนเก็บงานนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวเต็มให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับรถตามสภาพเลยนะครับรถเพิ่งคืนเข้ามาเลยนะใครสายเข้าไร่เข้าสวนห้ามพลาดเลยนะ นี่ครับล้อแม็กเท่มากเลยนะแอร์เย็นเพลงเพราะภายในสวยนะครับ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยภายในสวยนะ เนี่ยแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นจริงนะ แอร์เย็นเพลงเพราะภายในสวยนะแคปคือภายในสวยพวงมาลัย power นะครับนะพวงมาลัย power นะครับท่านจะติดต่อมาได้นะคัสซี body สวยนะครับดูนะ คัสซีไม่มีผุไม่พังไม่มีกร่อนนะครับ ท่านจะติดต่อสอบถามกันมาได้ครับ บอกเลยว่าคันนี้เดี๋ยวเก็บรายละเอียดบอกเลยว่าราคาเพิ่มขึ้นแน่นอนครับขอบคุณ